คนโก้ไปถึงเกาหลีแล้วจ้า ล่าสุดขอบคุณคุณคังจียุนเนาะที่อุตส่าห์ไลฟ์ให้พวกเราดู คุณคังจียุนเขาเคยเป็นผู้จัดนะทุกคนเคยเป็นผู้จัดที่พาน้องไปเอ่อเล่นคอนเสิร์ตที่เกาหลีน่ารักมากเอ็นดูเขาเขาตื่นเต้นเจอน้องตั้งปีหนึ่งอ่ะไม่ได้เจอกันเป็นเราเราก็จะเป็นอาการเดียวกันกับเขาเนาะ น่ารักอ่ะเขาน่ารักมากมีพี่ไปรับกันไม่กี่คนเอ็นดูอ่ะน่ารักจริงๆตื่นเต้นแทนไอเราเห็นเราก็แบบเออตื่นเต้นแทนน้องคุณคังจียุนเขา เขาไปรับน้องแล้วก็มีให้นู่นนี่นั่นน้องคือแบบ เอ็นดูดูความตื่นเต้นเขาเป็นเราก็จะประมาณนี้เจอคนที่เรารักเนาะทุกคน เกือบทำตัวไม่ถูกอ่ะน่ารักจริงๆเอไอ้น้องเรามันก็ดื้อด้วยไงน้องเรามันก็น่ารักแล้วดื้อชอบเห็นเขาแบบเขินเห็นเขาอายก็บางทีก็แกล้งยิ่งแกล้งหนักอ่ะ น่ารักจริงๆน่ารักมากอืม
มาห้าดิ นี่ไปอวดกับคนเกาหลีเขาถ่ายรูปเนี่ยไปโม้ไว้เยอะเลย ว่าว่านักร้องที่ไทยดังมากมายเห็นไหมเขาถ่าย
ยืนอ่ะอันนี้ของ
ดังมากใช่ไหม
ใช่
มาเลยครับ
ฝาก ฝากตังค์ให้พี่ป๊อปด้วยแป๊บนึงไหนล่ะแป๊บนึงไป
นี่นี่มันหนังขึ้นไหมเนี่ยดูดิ
ฝากเงินสิ้นแบนก็เอา
นุ
พี่ป๊อป
เอาตังค์วะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ของนุ๊ก
ถ่ายไหน
ขอบคุณครับ
ของนิดแบนอันนี้อ่าคุยนุ๊กตังแป๊บนึงด้วย
อ่ะอันนี้
ใจเย็นๆ
ขอบคุณครับพี่พิลา
ของ เอ่อพี่พี่พี่เก๋พี่เก๋สุรินทร์ฝากให้ใช่อันนี้อันนี้ยายทองยายทองฝากให้
เกสุลินน้องพี่เกสุลินขอบคุณนะครับ ยายทองขอบคุณนะครับ
ส่วนพี่ไม่มีอะไรให้เดี๋ยวไปดูที่คอน
พี่หน่ง
ได้เลยได้เลย
ไปหาที่คอน
อันนี้พี่บินมาเที่ยวโดยเฉพาะใช่ไหม
บินมาหานุกโดยเฉพาะ
พี่หน่งสอง
อ๋อเหรอเออนึกว่าอยู่ที่ครับขอบคุณครับ
เออ พี่แอร์อยากมาแต่ว่าพี่แอร์มาไม่ได้ติดงาน
พี่หน่งสองหมื่นแต่ว่าไม่เป็นไรไปทำ
ตัวแทนตัวแทนไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามา
แล้วก็
ลิส
พี่
wristband wristband
พี่เจน อันนี้เลยค่ะ
wristband อันนี้อันนี้ทีมโอนอัวฝากมาให้ค่ะ
เออโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะตัวแทนรับไปแล้วนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวอนนะคะ
เออทีมอ้วนๆนี่มีใครบ้างครับ
มีพี่เก๋ไง พี่รู้จักพี่เก๋คนเดียว
เดี๋ยว อันนี้ทางมินจุนค่ะ
รู้อยู่รู้อยู่ ก็เขาจัดจัดคอนเสิร์ตล่าสุดสุรินทร์
ทางมินจุนไม่ได้ฝากแต่ใช้การ์ดทางมินจุนรูดมาให้
ขอบคุณครับ
เป็นเสื้อเอาเผื่อใส่ที่ความเป็นมาร์ตินที่ร้านดังมาก
ขอบคุณพี่ชายนะครับคิดถึงเสมอเลยพี่หรอ
เทเลบ อุ้ยขาสั่นอ่ะ
สั่น ว่านักก่อน นักก่อน
พี่เจนฝากเงินมาให้ห้าแสนแต่ว่าเดี๋ยว
พี่หรอ ห้าแสนบาทเลยนะอุ้ยเก่งใจจังเลย
อุ้ยห้าแสน ใช่ห้าแสนบาทบอล
ขอบคุณมากพี่คืน
แก้หวานนะ ศิลปิน พี่หนูไปโม้กับคนเกาหลีไปเยอะมาก
ว่า มองว่าไง
โม้ว่านักร้องอ่ะดังมากกำลังมาเขารอเขาถ่ายวิดีโอไปด้วย
ได้ไงเขาก็เลยมองไอ้เหี้ยคนไหนวะไหนว่าดังมากคนไหนวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาขาสั่น
ไปใช่ไหม
ไปสิไปสองวันเลยเดี๋ยวเอาเงินไปให้ลิสแบนด์แล้วทุกคนเลย
งั้นไม่ต้องไปแล้วถ้าแต่ลิ้นแบนเอาแจก
ฮะให้พี่ป๊อปให้ทุก
ไม่มีชื่อกูเลย
ให้ทุก
ให้ใครเอาไปให้ใครบ้าง
ให้นุกธนดลที่สุดในหัวใจอันดับหนึ่งของโลกใบนี้
เออ พูดแต่ลิ้นแบนงั้นไม่ต้องไป ไอ้พี่มาด้วยกันไหมเนี่ย
อันนี้เลยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ถือว่าด้อมๆมองๆ
เขาไม่รู้จักแต่เขารู้จักแต่ไม่รู้
ก่อนนะก่อนนะ
นี่
ไม่ได้มันต้องใช้มือข้างนี้ดิ ไม่ได้นะฉันต้องถ่ายมันไม่สวยเลย แล้วทำไมไม่ถ่ายรูปดีๆ เออถ่ายรูปดีๆอ่าแล้วทีนี้มือพี่จะถึงแล้วครับเนี่ย
อุ้ยหนูไม่ได้ถ่ายรูปกับนุกธนดลเลย
อ่าอ่า
พี่ถ่ายวิดีโอเป็นก็ได้ถ่ายเป็นวิดีโอ หนูก็อยากบ้างเออจะร้องไห้ อุ้ยขาสั่นอะ
ต่อไปต่อเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
บินมาใครเนี่ย
บินมาเอง
มาคนเดียว
แล้วก็มาอยู่กับพี่ที่จียุนเลยเหรอ
ใช่มาเมื่อเช้านี่เอง พี่เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรอก
ที่หนึ่งในใจคือนุกธนดลค่ะทุกคน
อันนี้ถ่ายคลิปปะ
ค่ะอันนี้ถ่ายคลิป
ที่หนึ่งในใจคือนุกธนดลนุกปายคน
ไอ้บ๊อบบ๊อบก็ไม่ใช่บอสบิ๊กหรอก
คนดูสองพันแปดคนนะในเนี้ย
ก็ไม่ใช่บอสบิ๊กหรอกที่จะทำให้ถ่ายรูปแล้วก็ไปยืนสั่นอย่างเงี้ย
โอ้ย
บอสบิ๊กดิเอาเห็นเห็นเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแต่ก้น เห็นแต่ก้นขึ้นเกิน
บอสบิ๊ก
โอเคค่ะ
มาสามวันเหมือนกันว่า
กล้องนั้นก็ได้ค่ะ
กลับความห้องกี่
อ่าก้อนนี้ก้อนนี้
อ่าอันนี้วิดีโอนะคะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ด้วย
โอเค โอ้
อะไรเนี่ย
เอ้ยอยู่นิ่ง
ยังไม่ทันได้รูปเลย
พี่มินจูนยังไง
ๆโอ้
พี่มินจูนคิดถึงเขาฝากเงินมาให้แต่ว่ายังไม่ได้เอาให้เพราะมันอยู่ในธนาคาร
มาดีไหม แกเอาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยเอานะเดี๋ยวขอบคุณมากสำหรับเงินที่พี่มินจูนให้มาเดี๋ยวไปซื้อกินข้าวกินแม่หรอก
โอ้ยไม่เอาไป
เนี่ย
ไม่จะให้
เป็นเป็น
อ๋อได้
อันนี้ไลฟ์อยู่นะคะทุกคน
อันอันนี้มันเทียบเท่าเท่าไหร่
คนสองร้อยหกสิบบาท
โอ้
อันนี้
ได้เลย เฮ้ยมีเหรียญด้วยว่ะ
ใช่ให้เหรียญไปพอดีมันเหลือเหรียญก็เลยใส่ไป
เงินทอน อะไรอ๋อทางนี้
อันเนี้ยมันเปิดปกติมันพังเลย
เอ้ยแล้วแล้วที่แล้วที่แล้วที่พวกเราพักเนี่ย พวกเราพักเนี่ยมันอยู่ไกลจากนี้ไหม
ไกลชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งแล้วจากที่พักไปคอนเสิร์ตไกลป่ะ ชั่วโมงหนึ่ง 거기가 삼 번 ซิก็ไม่มา น้องวันดีก็ โอ้ยมา
พี่หน่งคะ
โอ้ย
เปิ้ลปทุมราชเขาเข้ามาในไลฟ์
พิมพ์เยอะกว่านั้นอีก
ใช่เขาเข้ามาแล้ว
อยาก อยากดูหน้าพี่หนุ่มผู้จัดการจังเลยว่านอนตื่น จะเอ่อจะหน้าตาสกปรกขนาดไหน
ชั้นต่ำพี่จะบอกเลยนะพี่คิดว่าพี่จะไม่คุยกับเบิ้ลปทุมราช
ไม่เห็นยาก
คนดูสองพันแปดร้อยเขาดูปทุมเปิ้ลเรา
เพราะเบิ้ลปทุมราช ชั้นต่ำค่ะ
อะไรอะไรนะพี่
เบิ้ลปทุมราชชั้นต่ำพี่บอกได้เลย
เขาว่าพี่นะเขาชอบว่าพี่
ใช่
คุณเบิ้ลเขาชอบว่าพี่แต่ผมไม่เคยว่าพี่เลยมาโอ้
โอ้
เออเออมามามาไปว่าพี่เขาทำไมคุณเบิ้ล
เนี่ยแม่คนนี้ดี
หนู
จริงตั้งแต่ดูแลน้องมาคนนี้ถือว่าระดับต้นๆระดับต้น
ถึงพี่จะนอนโกนแรงแต่ถึงพี่จะนอนโกนแรงแต่ผมไม่เคยว่านะ
ถ้า
ๆถือว่าเป็นระดับต้นๆเบิ้ลปทุมราชไม่เอาแล้ว
ถ้าถ้าอยากทานอะไรบอกนะ อยากทานอะไรไม่ว่าจะยากแค่ไหนจะหามาให้
กูล่ะ
โอ้
แรงนะน้องถือว่าแรงนะ
ลูกนี้ขอภาพหนึ่งภาพหนึ่ง พี่พี่
แรงนะ
ไม่แรงพี่หน่งอยากกินแล้วพี่หน่งมาได้
เหรอ
อันนี้ไปซื้อของอร่อยอร่อยทานนะคะหนึ่งสอง
เออ
หล่อมากจะร้องไห้
เออเราต้องเก็บทุกวัน
รอ ลุคนี้ดี
ไม่ได้เจอมาหนึ่งปีแล้ว
ลุคนี้โอเคมาก
นานไหมนานไหม
ใช่จะหนึ่งปีแล้วตั้งแต่
เกือบปีหนึ่ง
ให้อีกแล้วบ้าง
งาน
เกือบปีหนึ่งอะ
เพราะว่า จียุนบินไปไทยอยู่อยู่เนาะตั้งแต่จัดงานน่ะ
ใช่แต่ไม่แต่ไม่มีเวลาว่างเลย
บินเกือบทุกเดือนแต่ไม่ว่าง
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ไปหาเลยอยากไปพี่พิลาชวนไปก็ไปไม่ได้เพราะว่าไปทำงานแล้วก็ต้องกลับ
ทำงานเยอะเหมือนกันไม่ค่อยได้ไปแล้วตอนเนี้ยทำงานเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดี๋ยวนั้นมันเจอกัน อันนี้ใครไรเนี่ยช่องใครไรช่อง
ต้องจียุน
ช่องหนู
จียุนอ่ะ
ทักทายทักทายสิทักทายทักทาย
ช่องหนูเดี๋ยวช่องหนู
ทักทายครับทุกคนครับ
ทักทายอ่ะทักทาย
มาถึงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เขาอยากดูเขาอยากเห็นเพราะว่าไม่มีนี่เลยไลน์ให้
สองพันเจ็ดร้อยคน
เยอะมากนะครับสองพันเจ็ดร้อยคนนะครับ
อันนี้ไปขู่ให้ให้พวงมาลัยน้อง
เตรียมเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเย็นเย็นนี้นะครับพี่ก้องชวนเอ่อพีเคอีกแล้วนะครับ
พีเค ขอบคุณมากไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวต้องไปพักผ่อนกัน
ถ่ายอีกรูปหนึ่งได้ไหมคะเมื่อกี้มันไม่ค่อย
ถ่ายอีกรูป
ได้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 
ไม่ค่อยสวย
เลขาทำงาน
ทำงานดีมากเลยเลยอ่ะ
เออเลยค่ะคุณจี
โอ้ยเดี๋ยว
แท็กแท็กแท็ก
โอเคค่ะอ่ะ
ถ้าถือนี้มันมันได้ไหม
ได้ค่ะ โอเค
เปิดไม่ได้มันพัง
โอ้ยทานกับพ่อออกมา
ไม่ใช่ มันขึ้นสนิม
มัน โอเค <laughs> รัวๆได้ทุกรูปแน่นอนอันนี้
อ๋อขอถือป้ายด้วยสิ
ขอบคุณครับ
เอ้าเดี๋ยว
เอาเอาเอา <laughs> พี่พี่ลาวบ้างนะคะทุกคน
เกรงใจเกรงใจเกรงใจน้อง
รู้อยู่เมื่อวานนะ
โอเค
โอเคค่ะ
คิดถึงนะ
คิดถึงคิดถึงเช่นกัน
อยากอยากกินอะไรให้บอกเลยนะเพราะว่ามินจุนเขาให้เงินมาเขาบอกเขาโทรมาถามเรานะว่าไปคอนนุกหรือยังอะไรเงี้ยเขาทั้งที่บอกว่ามาพรุ่งนี้
เออเออ
เดี๋ยว
เอาแต่ว่าคืนนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านเลยก็อยู่โรงแรมแถวนี้
ไม่ได้ อยู่โรงแรมแถวนี้
อะไรเนี้ย
ฮะ ยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคน สองพันเจ็ดร้อยคน
อ่ะหนูถือให้
อ่ะ ฝากถือหน่อย โอเค
อ่ะโอเค
เดี๋ยวส่งน้องแค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวตอนเย็นถ้า เอ้ย ตอนคืนตอนดึกเนี่ย ถ้าพี่มี มีโอกาสพี่จะ พี่จะ เออพี่จะไป